ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลี ธมฺมธโร ได้บันทึกต่อไปอีกว่า กุฏิท่านพ่อลีสมัยนั้น ท่านห้ามคนพลุกพล่านผ่านไปมา แม้แต่พระเณรที่ไม่เกี่ยวข้องท่านก็ไม่ให้เข้าไปในเขตกุฏิของท่าน ท่านมีรั้วและประตูไม้กั้นไว้อย่างมิดชิด ไม่ให้ใครเข้าไปได้มีกลอนมีกุญแจปิดอย่างดีแล้วท่านจะเขียนป้ายเป็นลายมือตัวใหญ่ๆเบ้อเริ่มเทิ่มติดเอาไว้ว่า สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักจิตปิดอารมณ์สงบใจ ห้ามใครเข้าไป ผู้ใดอยากพบจงนั่งรอที่ศาลาและภาวนาพุทโธพุทโธ ท่านพ่อท่านพ่อกำลังรอขอให้ออกมาที ท่านพระอาจารย์บุญกู้อนุวัฒโนกล่าวเสริมในเรื่องนี้ว่า เป็นที่น่าอัศจรรย์ ไม่มีพระที่ใดในโลกปัจจุบันสามารถทำเช่นนั้นได้ เพียงคนที่มาหาท่าน ทำตามที่ท่านสั่ง ภาวนาตามที่ท่านบอกท่านจะออกมาหาเองเหมือนเห็นด้วยตาเนื้อ บางครั้งคนมาฟังเทศท่านพ่อลี เขามักจะเอาไปตีเป็นหวยท่านพ่อลี ฉันบิณฑบาตกับข้าวสองตะกร้าเขาก็เอาไปตีเป็นหวยท่านบอกว่าจะไม่บอกให้คนได้รู้ว่าเราชอบอาหารอะไรเพราะถ้าบอกเขาก็จะไปตีหวย ท่านใช้คนทำงานวัดเขาก็เอาไปตีหวยถูกบ่อยๆ ท่าน ได้ให้ทัศนะในเรื่องนี้เอาไว้ว่า เรื่องหวยเป็นเรื่องของโชค คนที่จะมีโชคเป็นพื้นฐาน ต้องเป็นคนเคยทำทานมาก่อน คนทำทานป้องกันการตกนรกไม่ได้ จะป้องกันนรกได้จะต้องรักษาศีล มีศีลกับทานแล้วต้องภาวนา เมื่อรู้จักภาวนาเขาจะละเลิกความเป็นบ้าหวยได้เอง ท่านสามารถยกระดับของคนที่เคยติดหวยให้หายได้ท่านบอกว่าการที่จะสอนคนต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน มิใช่จะสอนเขาทีเดียว ต้องค่อยๆสอนเพราะถ้าเอาธรรมะสูงๆไปสอนเขาก็ตั้งรับไม่ทัน เมื่อท่านอบรมพระอยู่บนศาลา ท่านมักจะบอกว่า วันนี้จะมีคนนั้นคนนี้มาหาให้พระรอต้อนรับเขาแล้วก็เป็นจริงไปตามนั้น ท่านกล่าวว่า กระแสจิตก็เหมือนกับกระแสคลื่นวิทยุ ถ้าใครมีเครื่องรับ ก็สามารถเปิดรับคลื่นได้จิตก็เหมือนกันคนจะมาหาเราเขาก็ส่งจิตมาก่อนส่งความคิดถึงมาก่อน เรามีเครื่องรับเราก็สามารถรับรู้ความคิดของเขาได้ ขณะที่ท่านอบรมพระมีญาติของผู้ต้องหาคดีสำคัญเข้าไปหาท่านขอให้ท่านช่วยเหลือเพราะเชื่อว่าท่านสามารถช่วยได้เขาอ้างว่าผู้ต้องหาถูกใส่ร้าย ท่านตอบทันทีว่าไม่จริง ผู้ต้องหาไม่รับความจริง คนไม่จริงกับเราเราก็ไม่จริงด้วย ถ้าจะให้เราช่วยต้องจริงกับเราอย่ามาเที่ยวโกหก แล้วท่านก็สอนต่อไปอีกว่าพระอย่างเรา มีเทวดาอารักขาเปรียบเหมือนเจ้านายผู้ใหญ่ มีองครักษ์รักษา ถ้าใครมาทำร้ายเจ้านายเขาองครักษ์ต้องป้องกัน พระอย่างเรามีเทวดารักษาถ้าใครมาทำไม่ดีระวังนะเทวดาจะทำร้ายเอา ท่านไปพม่าอินเดีย ท่านสามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจจนชาวพม่าชาวอินเดียศรัทธาเลื่อมใสท่านเป็นอย่างมากท่านบอกว่า ใช้วิชาดูจิตดูใจ เชื้อชาติภาษาไหนรู้กันไปหมดไม่ต้องกังวล บางคนก็มาหาท่านทำท่ากราบหมับๆเมื่อท่านพิจารณาดูก็ทราบได้ทันทีว่ามือน่ะกราบแต่ใจเอาขวานติดมาด้วยเมื่อท่านทักดังนั้นบางคนตกใจถึงขนาดวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง บางคราวมีตัวแทนมาติดต่อขายหนังสือที่วัดเขาบอกว่าจะส่งหนังสือธรรมะมาให้เป็นรายเดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาท ท่านกำหนดจิตดูทันทีว่าคนคนนี้ไม่จริงมันมาหลอก พวกแม่ขาวแม่ชี ที่ซื้อจ่ายตามนั้นไม่ได้หนังสือสักเล่ม มันได้เงินไปหายเข้ากลีบเมฆนี้คือความรู้ของท่านท่านรู้ได้ทุกเรื่องอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านบอกว่าถ้ารับปากจะช่วยใครก็ช่วยจริง ทำให้หนักเป็นเบาได้ขอเพียงคนนั้นต้องกลับมาประพฤติปฏิบัติธรรม มีผู้หญิงคนหนึ่งมีทุกข์มากท่านชี้แจงแก้ไขจนใจดีขึ้นเขาบอกว่าจะฆ่าตัวตาย มีผู้แนะนำมาหาท่านพ่อลี เมื่อมาหาท่านท่านสามารถพูดแก้ความทุกข์ที่อยู่ในใจของเขาได้จึงไม่คิดจะฆ่าตัวตาย ท่านพระยาฤทธิอัคเนพระยาทรงสุรเดชเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นลูกศิษย์ติดตามท่านพ่อลีท่านพ่อลีแนะนำด้านการภาวนาเรื่องลึกลับผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่านตรงๆจึงรู้ชัดขึ้นมาท่านกล่าวว่าสงเคราะห์ความเห็นความเป็นไม่พูด ผู้มีความรู้ภายในจะทราบได้ว่าท่านพ่อลีมีพลังจิตสูง คนใหญ่คนโตเมื่อมาพบท่านพ่อลีก็จะยำเกรง ที่วัดอโศการามยุงมันเยอะ พระทำมุ้งใหญ่กลางที่ศาลา ท่านมาพบให้รื้อออกหมดท่านบอกว่าเป็นพระไปกลัวอะไรกับยุง ท่านนั่งภาวนายุงไม่กัดท่านสักตัว ในสมัยนั้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง เข้าไปปรึกษาท่านคิดจะรวบรวมธรรมยุตและพระมหานิกายเข้าด้วยกันท่านตอบว่าอย่าไปรวม มันจะกลายเป็นสามนิกายขึ้นมาทันทีท่านบอกว่าท่านไม่รังเกียจนิกายเพียงแต่ทำให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย องค์ท่านได้สอนว่า ปริยัติเรียนรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีขัดเกลากิเลสปฏิเวทรู้แจ้งพ้นทุกข์ ท่านพ่อลีท่านชอบสร้างพระก่อนสร้างเจดีย์ท่านให้ขุดหลุมเพื่อสร้างกรุ ในระหว่างศาลากับโบสถ์ที่นายกวีเหรียญระวีซื้อที่ถวาย เพื่อบรรจุพระบรมธาตุและพระเครื่องต่างๆที่ท่านสร้างโดยบรรจุไว้ในตุ่มมังกรหลายลูก ท่านให้ความเห็นว่าคนยุคนี้ชอบขุดกรุของคนโบราณ การต่อไปยุคต่อไปของเหล่านี้จะมีความหมายมาก ก่อนจะสร้างเจดีย์องค์เล็กท่านจะไปทำกระโจมนั่งภาวนาท่านนั่งตั้งแต่หัวค่ำนั่งเพียงรูปเดียวไม่ให้ใครไปเกี่ยวข้อง เมื่อพระอาจารย์แดงลงมาจากศาลาเข้าไปหาท่าน ท่านให้ทรายเสกเอาไปโรยรอบๆวัดอโศการาม ท่านพอลีป่วยเล็บมือเล็บเท้าท่านจะเป็นแผลบ่อยๆและชอบปวดหัวท่านบอกว่า เรามีกรรมตั้งแต่อดีตสมัยก่อนคนโบราณมีกฎมนเทียนบานเวลาลงโทษทำโทษต้องบีบขมับทุบเล็บ เมื่อท่านพูดเพียงสั้นๆเวลาท่านป่วยด้วยโรคอย่างนี้มีคนเอายามาให้ท่านปัดทิ้งและบอกว่ามันเป็นโรคกรรมโรคกรรมนี้ เป็นเพราะการลงโทษในยุคก่อนจึงย้อนมาหาเรา เวลาท่านไปอยู่ที่โรงพยาบาลท่านจะไม่แสดงอาการเหมือนคนไข้ธรรมดา ท่านพ่อลีท่านสอนเสมอว่า เราไม่ใช่หมอยา เราไม่ใช่หมอดู เราไม่ใช่หมอหวยเราเป็นหมอรักษากิเลส ในวันสำคัญทางพระศาสนาเช่นวันวิสาขมาฆบูชา ท่านจะจัดทำมณฑปตั้งพระบรมธาตุไว้ที่ศาลาเก่าให้คนมาสักการะบูชาในวันสำคัญ ท่านจะถือเนสัชชิ วันสำคัญ ท่านให้ทำสามวันคือสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำและก็หนึ่งค่ำวันสิบสี่ค่ำให้ภาวนาถึงเวลาเที่ยงคืน วันสิบห้าค่ำ นั่งสมาธิตลอดคืนยันรุ่ง วันหนึ่งค่ำ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายภาวนาครึ่งคืน การเวียนเทียนให้พระเณรเวียนเทียนก่อน ส่วนญาติโยมให้สวดเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เมื่อพระเณรเวียนเทียนจบให้ญาติโยมไปเวียนเทียนต่อส่วนพระเณรสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นายมั่นเพ็ญโฉม ลูกศิษย์ติดตามมาจากจันทบุรีมาอยู่ที่วัดอโศการามเป็นผู้ถือปัจจัยของท่านพ่อลี วันหนึ่ง เขามีอาการป่วยด้วยโรคอย่างหนึ่งอย่างรุนแรงจึงออกปากขออนุญาตเอาเงินของท่านไปหาหมอท่านพ่อลีอนุญาตตามประสงค์ พอตกตอนกลางคืนนายมั่นนอนฝันเป็นเรื่องเป็นราวว่าท่านพ่อลีมาแผ่เมตตารักษาโรคให้ ตื่นจากฝันรุ่งเช้าวันใหม่ เขาได้หายจากโรคนั้นเป็นปลิดทิ้ง เขาลุกกราบท่านพ่อลีเขาศรัทธาท่านอยู่แล้วยิ่งเพิ่มความศรัทธาเป็นทวีคูณ นายกวงตั้งศรีงามสง่าเป็นลูกศิษย์ท่านพ่อลีเคยบอกพระอาจารย์ฟักว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งไปขอหวยจากท่านพ่อลีท่านก็เอากระดาษเขียนเลขแล้วม้วนกลมๆโยนให้เธอ เธอรับแล้วเก็บเอาไปด้วยความดีใจจึงรีบกราบลาท่านพ่อออกไปในทันที นายกวงลูกศิษย์ท่านพ่อลีเห็นดังนั้นก็รีบลุกติดตามวิ่งตามเพื่อจะไปขอดูหวยเพราะปกติไม่เคยเห็นท่านพ่อลีทำเช่นนี้กับใคร ในขณะที่นายกวงกำลังจะลุกวิ่งตามหญิงคนนั้น ท่านพ่อลีก็ถามว่ากวง มึงจะไปไหน จะไปเอาเบอร์จากยายคนนั้น ท่านพ่อลีก็ห้ามและบอกว่าอย่า อย่าไปเอาเป็นอันขาด และท่านพ่อลีก็อธิบายต่อไปว่ากวง กูจะบอกให้มึงฟัง โยมผู้หญิงคนนั้นน่ะเธอหมดอายุขัยแล้ว นอกจากเธอจะหมดอายุขัยแล้วยังยากจนมากด้วย เราพิจารณาเห็นแล้วสงสาร เราจึงสงเคราะห์เขาเมื่อเขาถูกเบอร์ถูกหวยแล้วเขาก็จะตาย เงินที่ถูกหวยนั่นแหละจะเป็นเงินทำศพของเธอเองและลูกหลานของเธอก็จะได้ไม่ต้องลำบาก หลังจากหวยออกแล้ว ลูกชายของผู้หญิงคนนั้นก็มาหาท่านพ่อลีที่วัดกราบเรียนท่านว่าท่านพ่อ แม่ผมถูกหวยหลายหมื่นบาทและแม่ก็เสียชีวิตแล้ว ท่านพ่อลีก็ตอบว่าเออ มึงเอาเงินนั่นน่ะไปทำฌาปนกิจศพให้แม่มึงนะ นี้เอง คือความเมตตาที่ท่านพ่อลีมีให้เสมอสำหรับมนุษย์ทุกเพศทุกวัย เมื่อใครเข้ามาในข่ายแห่งญาณที่ท่านพอจะช่วยได้ท่านจะไม่ปล่อยผ่านเลยไป นายกวง เห็นท่านพ่อลีบอกหวยหญิงคนนั้นถูกก็มั่นใจตนเองเป็นนักหนาว่าท่านพ่อลีสามารถรู้ได้ด้วยญาณจึงคิดอยากจะขอหวยเองบ้าง จึงเข้าไปหาท่านพ่อแล้วกล่าวว่าท่านพ่อครับผมขอหวยสองตัว ท่านพ่อก็บอกว่าให้มึงไปซื้อหวยที่ปากน้ำสมุทรปราการเลขอะไร มึงไปถึงแยกตรงนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วไปบอกแม่ค้า หวยเถื่อนมึงอย่าไปซื้อซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายให้ซื้อเพียงสองใบอย่าเกินเขาจะให้เลขอะไรมาก็ช่างเขามึงไม่ต้องสนใจ นายกวงก็ถามว่าท่านพ่อไม่รู้ว่าเลขอะไรและมันจะถูกได้อย่างไร มึงไม่ต้องมาถามกู มึงเพียงไปบอกแม่ค้าว่าเอาสองใบก็พอ หลังจากนั้นนายกวงถูกลอตเตอรี่ทั้งสองใบหางเลขหนึ่งใบรางวัลที่ห้าหนึ่งใบนายกวงจึงเอาปัจจัยมาถวายและซื้อมีดตราตุ๊กตาคู่มาหนึ่งเล่ม ท่านพ่อลีบอกว่าเงินการพนันมึงจะเอาไปไหนก็เอาไปกูไม่เอาประสาหวยกูบอกล่วงหน้าทีละร้อยงวดก็ยังได้ นายกวงได้ยินดังนั้นกลัวท่านมาก จึงนำเงินไปมอบให้แม่ขาวเป็นค่าน้ำค่าไฟและทำครัวถวายพระและเลิกซื้อหวยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ยังมีอีกเรื่อง พันตำรวจเอกสังเผ่าพิมพา เป็นนายตำรวจและเป็นนักเลงใหญ่ด้วยไปเยี่ยมท่านพ่อลีที่ป่วยที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า ท่านพ่อลีปรารภเรื่องพระพุทธรูปองค์หนึ่ง พระพุทธรูปนี้ท่านพ่อลีบอกว่าค้าขายเคลื่อนที่และเล่นการพนันดีมากหยุดอยู่กับที่ไม่ดีเจ็บป่วย พันตำรวจเอกสังได้ยินดังนั้นตาโต เพราะแกเป็นเซียนพนันนึกอยากได้เป็นกำลังใจคิดว่าถ้าได้พระพุทธรูปองค์นี้นำติดตัวไปเล่นม้าแข่งคงจะทำให้ร่ำรวย แกจึงออกปากขอยืมพระพุทธรูปองค์นั้นจากท่านพ่อลีเพื่อจะนำไปเล่นม้าแข่ง ท่านพ่อลีบอกว่าเออเมื่อเราหายป่วยแล้วให้ตามไปเอาที่วัดอโศการาม ต่อมาเมื่อท่านหายป่วยกลับวัดแล้ว พันตำรวจเอกสังก็รีบติดตามไปพร้อมคณะเพื่อจะไปขอยืมพระพุทธรูปจากท่านพ่อลีที่วัดอโศการามเมื่อไปถึงก็สนทนากับท่านเป็นเวลานานพอพบค่ำก็กราบลาท่านกลับ เมื่อกลับไปถึงบ้านก็นึกได้ว่าจะไปเอาพระกับท่านพ่อลืมอีกแล้ววันหลังก็จึงไปใหม่ ก็ไปสนทนากับท่านอีกเสร็จแล้วก็ลากลับอีกเป็นอย่างนี้ถึงสามครั้งสามหน เขาพยายามเตือนตัวเองด้วยการจดใส่กระดาษบ้างบอกเพื่อนฝูงที่ไปช่วยให้เตือนบ้างว่าวันนี้จะมาขอยืมพระกับท่านพ่อลี แต่โดยที่สุดก็หลงลืมไปเสียทุกครั้ง เมื่อกลับไปถึงบ้านเขาอุทานว่าท่านพ่อ คงเล่นตลกกับเรา เรามันไม่ดีจะเอาพระมาเล่นการพนัน ท่านสอนให้เราได้ปัญญาพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าไม่มีเจตนาจะมาสนับสนุนให้ใครเล่นการพนัน หลังจากนั้นเขาก็เข็ดหลาบไม่กล้ามาขอพระพุทธรูปกับท่านอีกเลย เนื่องจากพันตำรวจเอกสังเป็นคนชอบเสี่ยงดวงเล่นหวยเล่นม้า วันหนึ่งเขาก็คิดว่าจะไปขอหวยท่านพ่อลีบ้าง ท่านพ่อลีอยู่บนศาลาทรงธรรมเขาก็ขึ้นไปหาและบอกท่านว่าท่านพ่อ ผมขอหวยสองตัวท่านพ่อลีก็บอกว่าเออไปเอาที่หน้าหลวงพ่อเศียร ช่วยย่ามใส่อะไรได้เอาไปเลยนะ เมื่อไปถึงหน้าพระเศียร ท่านให้จุดธูปเทียนตามจำนวนดอกที่ท่านสั่งเอาดอกไม้ใส่แจกันสี่ดอกห้าดอก ตามที่ท่านบอกเขาแปลเป็นหวยได้ทันทีเขาแปลกใจว่า ทำไมท่านพ่อลีรู้เร็วนักจึงไม่กล้าซื้อ แต่เมื่อหวยออกมาก็ตรงเสียทุกครั้ง เขาก็ไปขออีกอย่างนี้ถึงสามครั้งหวยออกตรงทั้งสามครั้งแต่เขาก็ไม่กล้าซื้อทั้งสามครั้งเหมือนมีอะไรมาดลบันดาล สุดท้าย เขาก็บอกว่าขอเลิกเล่นการพนันโดยเด็ดขาดท่านพ่อสอนให้เราได้ปัญญา สอนให้เห็นว่าศาสนามีสิ่งมหัศจรรย์ เหนือการพนันมากมายเทียบไม่ได้เลย มีอย่างหรือ เราซึ่งใกล้ชิดติดพันกับองค์ท่านผู้ประเสริฐอย่างรู้ฟ้าดินเช่นนี้ เรายังจะมาเอาของสกปรกโสมม ส่วนของสะอาดที่ออกจากใจท่านเราไม่เอา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ท่านพ่อลีนั่งสามล้อไปที่วัดบรมนิวาส สามล้อก็ขอหวยท่านพ่อลีอีกท่านก็บอกว่าโยมกลับไปเอาที่บ้านโยมสิ สามล้อคิดไม่ออกลอตเตอรี่ออกตรงกับเลขบ้านสามล้อเห็นอัศจรรย์เลยกลับมาที่วัดบรมนิวาสขอหวยท่านพ่อลีใหม่ว่าผมคิดไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาขอแก้ตัวใหม่ท่านพ่อลีก็บอกว่า กูก็ให้มึงแล้วทำไมมึงไม่เอา ในระหว่างเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ท่านพ่อลี พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า บรรดาสานุศิษย์ที่จงรักภักดีต่างก็พากันซื้อนกซื้อปลาซื้อปู มาถวายท่านพ่อเพื่อกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วจะได้นำไปปล่อยให้เป็นอิสระทั้งนี้ก็เพื่อประสงค์จะให้เป็นการต่ออายุถวายท่านพ่อ องค์ท่าน มองดูการกระทำของลูกศิษย์ผู้จงรักภักดีด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและก็แกล้งพูดเสียงดุๆว่าเออ มัวแต่ไปเที่ยวปล่อยไอ้นู่นไอ้นี่ตัวของตัวเองน่ะไม่ปล่อย อีกครั้งหนึ่งที่ลูกศิษย์ได้ช่วยกันหาหมอหาเทพหายา และอะไรต่อมีอะไรที่ดีๆมาทำการรักษาช่วยท่านเพื่อจะได้หายจากการอาพาธ เมื่อพากันเข้าไปกราบเรียนให้องค์ท่านทราบว่าตนได้ช่วยทำอย่างนั้นอย่างนั้นท่านรับฟังแล้วก็หัวเราะและพูดเอื่อยๆช้าๆว่า หมอเขาก็ดีเทพเขาก็ดี ยาเขาก็ดีอะไรอะไรมันก็ดีทั้งนั้นแหละแต่มันแก้กฎของกรรมไม่ได้ เมื่อลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งเข้าไปกราบเรียนปรึกษาถึงเรื่องการจัดงานศพญาติและก็ขอนิมนต์ท่านพ่อไปเผาด้วยท่านก็พูดขึ้นเปรยๆว่าเผาคนเป็นมันได้บุญหลายเผาคนตายได้บุญนิดหน่อย ท่านพ่อลี ธมฺมธโร ท่านเป็นพระผู้ที่มีเมตตามาก นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมีลูกศิษย์ลูกหานำเงินมาถวาย ท่านนำมาแจกแพทย์พยาบาล หาให้ครบโดยทั่วกันก่อนออกจากโรงพยาบาลท่านก็จะทอดผ้าป่าเอาเงินมอบให้โรงพยาบาล ท่านบอกว่านิสัยอย่างเรา มีแต่เอาไปให้ไม่ใช่ไปเอา